อ่าใช่เหมือน หก ดับเบิลยู ครับ หก ดับเบิลยู อันนี้อุ้ยอุ้ยดูดิอุ้ย อุ้ย ขนาดนี้เลยวะนี่เสียงเครื่องไอ้เสียงมันแบบ เอียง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  เอียงวะเอียงวะ สวัสดีครับอยู่ช่อง Ad B&T นะเดี๋ยววันนี้เราก็จะพาท่านเนี่ยมาชมกับบรรยากาศ เอ่อเรือเรือโยงนะครับนะนี่ครับตรงบริเวณสามแยกวังน้ำวนวัดพนัญนะครับ วัดพนัญเชิงวรวิหารนะ นี่ฮะมาใหม่แล้วครับ อืมอันนี้ก็เป็นเรือโป๊ะมากี่พวงเนี่ย มาสองลำนะฮะ มามาสองโป๊ะนะอ่า อันนั้นน่าจะเรือคัดท้ายนะ นั่นน่ะลำสีฟ้าที่ว่าวิ่งส่วนไปนั่นน่ะ นี่ครับดูน้ำวนกลางแยกครับโอ้โหน่ากลัวมากตรงนี้เห็นว่าลึกประมาณยี่สิบกว่าเมตรเลยนะ เมื่อตอนที่กู้เรือตอนนั้นนะครับ นี่ครับฟังเสียงเครื่องครับโอ้โหฟังเสียงเครื่องคือแบบ กระหึ่มมากเลยนะ อุ้ยนู่นครับเรือคัดท้ายครับโอ้โหเรือคัดท้ายนี่คือแบบ เขาต้องแบบว่า เออแบบ กลับเออกลับหลังอะเออเพื่อแบบว่าให้มันแบบเดินหน้าเพื่อที่จะแบบ ให้มันดึงนั่นได้อะ เดี๋ยวตรงโป๊ะเนี่ยก็ต้องแบบว่าเป๋ ลงมากลางแยกแน่ๆ ผมฟังเสียงครับ แล้วคอยมาเรื่อยครับนะอันนี้ก็มาแบบลำใหญ่นะ มองน่าจะใหญ่เลย เห็นบางคนว่าลำหนึ่งโอ้โหแบบหลายพันตันบางทีก็เป็นหมื่นตันนะ นี่นี่นี่ฟังฟังเสียงฟังเสียง อุ้ย อู้ ขมิ้นปะเนี่ย เครื่องขมิ้นปะเนี่ย ตอนนี้ใช้กำลังกันเต็มที่เลยครับ โอ้โห ที่เด็ดกว่าเดี๋ยวดูเรือคัดท้ายนะ ชอบมากอะเรือคัดท้ายเนี่ย เรือลำแรกก็เหมาะนะ อันนี้กะว่าอยากมาเจอแบบลากทวนน้ำสักหน่อยอะนะ โอ้ เสียงเครื่องก็คือมากครับ เสียงท่อเดินตรงนะ โอ้โห นี่เสียงเครื่องไอ้เสียงมันแบบ อุ้ยเอียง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  เอียงวะเอียงวะ อุ้ย โอ้ดูน้ำครับ โอ้ยเสียงฟังเสียง นี่คัดท้ายแล้วคัดท้ายนู่น โอ้ยเสียงคือแบบ โอ้ลูกพี่ สุดจัดเลยเอียงทั้งลำเลย นี่ลำคัดท้ายครับ เพื่อเอียงไม่ให้ไอ้โป๊ะห่างๆเนี่ยเข้าไปในวังน้ำวน โอ้เลยครับชอบนะครับการทำงานอย่างนี้นะ เนี่ยครับเห็นไหมเขาต้องกลับแบบกลับด้านเลยอะเพื่อแบบว่าตีน้ำให้แบบว่า ส่วนกันนะเออเพราะว่าน้ำมันแรงไงนะเพราะว่าไม่งั้นน้ำจะแบบจะพัด น่าจะแบบควบคุมยากนะอุ้ยบนเรือมีหมาด้วยอะเธอ มีหมาด้วยบนเรือเห็นไหม มีน้องหมาด้วย ห <laughs> มาเห่ากลางโป๊ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยควันท่วมควันท่วม อุ้ย อ่ะปลดเชือกนะครับ ลำนี้ก็เป็นลำคัดท้ายโดยเฉพาะเลยนะ เมื่อกี้เขาก็มารับตรงเนี้ย พอเชือกก็นี่โหเชือกเส้นใหญ่มากอะ ลำนู้นก็โอ้โหแบบ เสียงรอบสูงปัดเลย เนี่ยลำคัดท้ายถอยยาว โอ้ โอ้ยน้ำบานเลยเว้ย น้ำบานเลยน้ำบานเลยไอ้ย่า ลำมันใหญ่นะ ลำมันใหญ่จริงโอ้วิ่งฉิวเลย บางคนไม่เข้าใจว่าทำไมคนเรือถึงไม่ค่อยใส่เสื้อชูชีพนะครับ เห็นว่านะมันลำบากเวลาแบบ ปลดเชือกอะไรเงี้ยแต่บางคนเขาก็ใส่นะก็ไม่ทราบเหมือนกันนี่ พูดในตามสิ่งที่เห็นมานะ นี่ฮะลำคัดท้าย อ๋อนี่เหมือนว่าจะกลับลำที่ว่า เอ่อ คัดท้ายนะ กับลำเรือนะ ทีแรกก็หลังดึงตอนนี้ก็เอาหน้าดึงเหมือนเดิม เขาเกี่ยวเชือกนะครับ เอาขอเกี่ยวเชือกขึ้นจากน้ำแล้วก็เอามาเกี่ยวกับคอเรือ อุ้ย เดินหอบ ฮืดฮืดฮืดเลย โอ้โห ยอดครับงานนี้ แน่นอน อันนี้ก็จะเป็นบริเวณกลางแยกนะครับนะ โอ้โหน้ำ ดูกระแสน้ำ น่ากลัวมาก ดูกลางแยกสิ โอ้โห แม่น้ำป่าสักนะครับกับเจ้าพระยามาเจอกันนะเนี่ยกระแสน้ำมันชนกัน หนักก็ตรงกลางเนี่ย อันนี้เรือเปล่าครับ นี่น่าจะตีไปรับของหรือเปล่า ชิวๆเลยนะเรือเปล่า เคยเห็นใบจักนี่ใบจักก็ ใหญ่เอาเรื่องนะครับ สำหรับเรือพิกัดนี้เนี่ย โอ้โห มันหล่อจริงๆ เรื่อยๆชิวๆนะ บนเรือนี่มีแอร์บงแอร์บ้านครบเลยนะ คอร์แอร์นี่อยู่หลังเก่งนู่น อ๋อนี่ตีไปทางเจ้าพระยานะครับนะ รอบเบาๆเลยโอ้โห กำลังจัดอย่างนี้นะ ชอบเสียงจริงๆนะครับอันนี้ ต้องบอกว่าชอบเสียงจริงๆ อุ้ยอะไรอะเรือด่วน วิ่งน้ำบานลูกพี่ เรือซิ่งเรือซิ่ง เรือเปล่ามาอีกหนึ่งลำครับ อันนี้ก็ตีขึ้นข้างบนนะน่าจะไปรับโป๊ะ ไอ้ลำนี้ก็ลำใหญ่เหมือนกันไม่รู้ว่าไปสายป่าสักหรือว่าสาย เจ้าพระยา ตอนนี้ก็กระแสน้ำยังไม่แรงมากครับนะ ยังไม่ทวนน้ำแรงมาก เดินรอบเบาๆนิ่งๆไปก่อน โอ้ลำมันใหญ่อยู่โอ้ท่อเสียงคือแบบใหญ่มาก อันนี้เป็นเสียงเครื่องหกสูบนะครับ หกสูบ แล้วก็มีเรือลากมาอีกหนึ่งชุดครับ อันนี้ลากตามน้ำนะ เรามาดูกัน เรือไม้ปะเนี่ยใช่ปะ ไม่มั่นใจว่านี่เขาเรียกว่าเรือไม้หรือเปล่า ฟังเสียงครับ พวกนี้น่าจะเป็นแบบพวกเครื่อง หก ดับเบิลยู หรือเปล่า เห็นบางลำใช้ไอ้ หก ดับเบิลยู จี นะครับ นะ โหนี่ดูดิ เนี่ยเรือเบาไปอย่างนี้แหละนะแต่พอเรือหนักนี่คือมันจมแบบอื้อหือ สองเครื่องนี่เครื่องอะไร สาเหตุที่ว่าเห็นไหมเห็นเครื่องไหมมันจะแบบว่าแบบมันนอนหน่อยนะครับ จะเพ่งก่อนเครื่องอะไร เป็นเครื่องปั๊มทรายครับ มองไม่ออกเครื่องอะไร อินเตอร์น้ำด้วย เหมือนอีซูนะ น่าจะเป็นตระกูลอ่าใช่เหมือน หก ดับเบิลยู ครับ หก ดับเบิลยู อันนี้อุ้ยอุ้ยดูดิอุ้ย อุ้ย ขนาดนี้เลยวะ พี่โอ้โหแบบ โอ้โห อีซูครับผม อีซู หก ดับเบิลยู นะ โอ้โหสุดจัดเลย นี่ครับลาก โต๊ะนี่นะ โอ้ อีซูอีซู หนึ่งสองสามสี่สี่โป๊ะ เหมือนอีซู โอ้โห แน่นอนจริง ใหญ่มากเลยนะ โอ้โห คือสูงมากนะ นี่เวลาใส่ของนี่คือแบบปริ่มเลยนะ ใส่ของนี่คือแบบแค่ห่วงยางอะนะ กินน้ำลึกโขเลย น่าจะประมาณ สี่เมตรต้องมีนะครับ นี่เรือคัดท้ายครับ อันนี้คือเหมือนว่า เอ่อกลับหลังอยู่นะ กลับหลังอยู่อันนี้ ถอยหลังอยู่เพื่อว่าไม่ให้แบบมันเข้าไปแบบ อุ้ยอะไรนะ เครื่องไหมนะ อุ้ยนี่ครับ ที่ต้องกลับหลังเพราะว่าแบบดึงเรือไงไม่ให้แบบมันไปตามกระแสน้ำมากนะ นี่ ควันดำ อ่ะผมจะบอกว่าทำไมเครื่องเรือทำไมถึงวางเฉียงนะครับ เพราะว่า เห็นเขาว่านะถ้าเกิดว่าแบบ เอ่อวางตรงนะ แล้วใช้ยอยแบบ หักองศาลงเนี่ย คือยอยมันจะแบบว่ามันมันไม่ค่อยทนนะครับเพราะว่า เรือนี่มันค่อนข้างจะแบบใช้กำลังโหดนะใช้กำลังสูง เห็นอย่างนี้นี่คือแบบกำลังมันก็เอาเรื่องนะกำลังต้องแบบ มันต้อง คือแบบมันภาระมันเยอะนะครับ แรงบงแรงบิดอะไรมาเต็ม เดี๋ยวก็เดินเบาแล้วครับปล่อยชิลแล้ว บังคับหางเสืออย่างเดียว อันนี้ หก ดับเบิลยู ครับโอ้เห็นจะๆเลยนี่ อี ยู หก ดับเบิลยู เห็นฝาเครื่องชัดเลย วางเฉียงด้วย เครื่องปั๊มทรายครับ โอ้ดูแต่เสียง โอ้โหระบัดชัดเลยเสียง เหมือนโหดกว่านะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับนะสำหรับคลิปนี้นะ ก็ขอขอบคุณทุกการรับชมและติดตามไว้เจอคลิปหน้าสวัสดีครับ